เป็นเฮียอะไรไม่ตายเลยสัตว์
โอเคครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้อยู่ผมนายตัวประกอบกับเกม onmyoji arena กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเล่นชิกิมิตัวหนึ่งนะครับที่มีทางบ้านได้ขอมานะครับ แต่ถ้าที่ผมจำไม่ผิดเนี่ยเขาบอกมาว่าให้ผมสอนเล่นตัวพระหน่อยนะ ผมก็ไม่รู้นะครับว่าพระที่เขาหมายถึงนี่จะเป็นตัวของ aobozu ตัวนี้หรือจะเป็นในส่วนตัวของตัวนี้อุนไกเคียว ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าเขาให้ผมสอนตัวไหนนะ แต่พระในความหมายของเขานี่คือตัวไหนวะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะสอนเล่นในตัวของ aobozu ก่อนละกันนะ ถ้าไม่ใช่เดี๋ยวก็คอมเมนต์ค้ามาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะได้สอนอีกตัวให้นะ แต่ก็ตามคิวอยู่ดีนะครับ ตัวของ aobozu นะครับเป็นชิกิมิประเภทซามูไรนะครับผมเลนที่เอาไปจะเป็นในส่วนของเลน top นะครับ ความยากของตัวนี้นะครับก็อยู่ที่ สาม ลูกไฟเลยนะครับผม เท่าที่ผมได้ไปลองเล่นมาเนี่ยตัวมันค่อนข้างที่อยู่ในกลางๆซะมากกว่า มันไม่ได้เก่งด้านใดด้านหนึ่งนะครับผม แต่มันจะมีในส่วนของ ultimate ที่เราสามารถเลือกให้เกมเกมนั้นอ่ะเราใช้พลังได้ สอง ด้าน ผมขอเรียกเป็นด้านสว่างกับด้านมืดละกัน เท่าที่ผมได้เห็นบ่อยๆเนี่ยก็คนเขาจะเล่นในส่วนของด้านมืดซะมากกว่านะครับผม ส่วนด้านสว่างเนี่ยแทบไม่ค่อยได้เห็นคนเล่นเท่าไหร่นะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะสอนเล่นในส่วนของด้านมืดและก็ด้านสว่างทั้งสองร่างเลยนะครับ ในส่วนของ gameplay ก็จะแบ่งเป็นสองร่างเลยครับ จะได้เป็นแนวทางแล้วก็ให้เพื่อนได้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นครับว่าตัวนี้มันเหมาะเล่นร่างไหนซะมากกว่านะครับผม แต่เท่าที่ผมได้ไปลองเล่นมานี่ร่างมืดนี่เถื่อนเอาเรื่องอยู่นะครับ ส่วนร่างสว่างก็นะสกิลของ aobozu จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมในส่วนของการอธิบายสกิลกันเลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปเริ่มกันนะครับ เดี๋ยวผมขออธิบายการสอนสักนิดนึงก่อนนะ คือเดี๋ยวผมจะแบ่งเป็นช่วงๆไปนะครับ ช่วงแรกผมจะแบ่งเป็นในส่วนของตอนที่เราอัพสกิลด้านสว่าง ส่วนอีกช่วงนึงผมจะอธิบายในส่วนของสกิลที่เป็นในด้านมืดนะครับผม แล้วก็จะทำ time stamp ไว้ให้ดูด้วยครับว่าแต่ละร่างอยู่ช่วงเวลาไหน เพื่อนๆจะได้ข้ามไปเลือกดูในร่างที่ตัวเองอยากจะรู้ได้ถูกนะครับผม เดี๋ยวผมขอเริ่มได้ที่ด้านสว่างก่อนนะครับ มาเริ่มกันที่จุดเด่นของตัวละครกันเช่นเคยเลยนะครับผม จุดเด่นนะครับธรรมลักษณ์ภายใน ห้า วินาทีนะครับ ถ้าโดนความเสียหายถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของ Max เอช พี ของเรานะครับผม จะเข้าสู่สถานะป้องกันเอฟเฟกต์การควบคุม หนึ่ง วินาที สกิลที่หนึ่งนะครับผม สมาธิ เมื่อกดใช้แล้วครับผมจะทำการชาร์จพลัง ก่อนที่เราจะไปเริ่มสกิลหนึ่งนะครับผม มันมี mechanic สกิลอีกอย่างหนึ่งนะครับผมที่จะเรียกว่าพลังเซนนะครับ เดี๋ยวต่อไปนี้ทุกสกิลมันจะมีคำว่าพลังเซนเกี่ยวข้อง เดี๋ยวผมจะค่อยๆอธิบายไปนะ เมื่อกดใช้แล้วนะครับผมจะทำการชาร์จพลัง และเพิ่มพลังเซนให้กับตัวเองในระหว่างที่ชาร์จนะครับจะได้รับความเสียหายลดลง สิบเปอร์เซ็นต์นานสุด สี่ วินาที เมื่อชาร์จสกิลเสร็จหรือใช้สกิลอีกครั้งจะสร้างความเสียหายกายภาพรอบตัว และตัวของ aobozu นะครับจะได้รับเอฟเฟกต์ลดความเสียหาย แปดเปอร์เซ็นต์นาน สี่ วินาที แล้วก็ทุกๆ ค่าพลังเซนนะครับจะเพิ่มความเสียหายนี้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์และก็เพิ่มระยะเวลาของเอฟเฟกต์ลดความเสียหายอีก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ก็คือยิ่งถ้าเราชาร์จนานนะครับในส่วนของความเสียหายกับในส่วนของระยะเอฟเฟกต์ลดความเสียหายจะเพิ่มขึ้นนะครับผมเมื่อเราอยู่ในร่างด้านสว่างนะครับผมจะเพิ่มความเร็วในการชาร์จพลังเซนแล้วก็จะมีในส่วนของเอฟเฟกต์ลดความเสียหายระหว่างชาร์จพลังขึ้นมาด้วยนะครับ สกิลที่สองนะครับผมมหาปรัชญาเมื่อกดใช้นะครับผมทำการฟาดคทาไปยังทิศทางที่กำหนดสร้างความเสียหายกายภาพและก็เอฟเฟกต์ slow ใส่เป้าหมายอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์นาน หนึ่ง วินาที แล้วก็สร้างสัญลักษณ์พระธรรมไว้บนหัวศัตรูนะครับนาน ห้า วินาทีซ้อนทับได้สูงสุด สอง ขั้นนะครับแล้วก็เมื่อครบ สอง ขั้นแล้วนะครับผมและ aobozu ทำการทำความเสียหายอีกรอบจะสร้างความเสียหายกายภาพเพิ่มเติมพร้อมกับฟื้นฟู เอช พี ให้กับตัวเองด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนของเอฟเฟกต์สัญลักษณ์นะครับจะสร้างความเสียหายสำหรับ monster เพิ่มขึ้น สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทุกๆค่าพลังเซนนะครับผมจะเพิ่มความเสียหายของสกิลนี้นะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ถ้าหากเราอยู่ในร่างด้านสว่างนะครับผมเมื่อเราทำการชาร์จและมีค่าพลังเซนเกิน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า และเราทำการใช้สกิลนี้ออกไปนะครับผมศัตรูนะครับจะได้รับสัญลักษณ์พระธรรมนะครับสองขั้นทันทีและเมื่อสร้างความเสียหายอีกรอบนะครับผมจะทำเอฟเฟกต์ stun ใส่เป้าหมายอีก ศูนย์จุดสองห้า วินาทีด้วยนะครับเอฟเฟกต์ stun นะครับจะคิด cooldown แยกต่อเป้าหมายนะครับผมโดยมีเวลา cooldown แยกอยู่ที่ แปด วินาทีต่อ หนึ่ง เป้าหมายนะครับสกิลที่สามนะครับผมอนันต์ทำการพุ่งไปยังทิศทางที่กำหนดนะครับผมสร้างความเสียหายกายภาพ แล้วก็กระแทกศัตรูพร้อมกับงัดศัตรูกลับมาด้วยนะครับแล้วก็ทุกๆค่าพลังเซนที่เรามีอยู่นะครับผมจะเพิ่มระยะของสกิลนี้และก็ระยะเวลากระแทกอีก ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่ วินาทีนะครับเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูเล็กน้อยนะครับผมเดิมทีระยะของสกิลนี้มันจะอยู่ที่ระยะสั้นสุดนะครับผมถ้าศัตรูอยู่ในระยะนี้แล้วก็จะโดนศัตรูพอดีนะครับแต่ถ้าหากเรามีค่าพลังเซนอยู่นะครับผมจะทำให้เราสามารถพุ่งไปสุดระยะของสกิลได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะ ปุ๊บอ่ะเห็นไหมมันจะพุ่งได้ไกลกว่านะครับผมแล้วก็มาถึง Ultimate Skill แล้วนะครับผม Ultimate Skill นะครับหมื่นธรรมล้วนว่างเปล่าเมื่อเราทำการกดอัพสกิลนี้แล้วนะครับเราจะสามารถเลือกได้ระหว่างด้านสว่างและก็ด้านมืดนะครับผมก็กดอัพปุ๊บอ่ะมันจะมีให้เลือกสองตัวอย่างนะครับผมถ้าเราเลือกไปแล้วนะครับในเกมเกมนั้นเราจะไม่สามารถเปลี่ยนได้แล้วนะครับผมก็คิดดีๆนะครับว่าเราอยากจะเล่นร่างไหนเนาะเวลาอัพสกิลครั้งแรกก็อย่ารีบกดนะครับผมค่อยๆกดนะเดี๋ยวเราเลือกพลาดเนาะแล้วก็ในแต่ละร่างนะครับผมจะมี passive ที่แยกกันด้วยนะครับถ้าเป็นในส่วนของด้านสว่างนะครับผมจะทำให้ขีดจำกัดของพลังเซนนะครับเพิ่มขึ้นจาก หนึ่งร้อย เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วก็เอฟเฟกต์กดใช้ของ Ultimate Skill นะครับผมเมื่อเรากดใช้แล้วครับจะทำการเรียกวงแหวนออกมาในยังพื้นที่ที่เรากำหนดนะครับผมสร้างความเสียหายเวทแก่ศัตรูที่อยู่ในวงนะครับจะโดนเอฟเฟกต์ stun เพิ่มเติมด้วยนะครับผมส่วนศัตรูที่อยู่รอบนอกนะครับจะโดนแค่เอฟเฟกต์ slow แทนนะครับ ต่อจากนี้ไปนะครับจะเป็นในส่วนของสกิลของร่างมืดนะครับผมอย่างแรกเลยนะครับผมถ้าเราอัพเป็นร่างมืดแล้วนะครับผมจะเปลี่ยนจากค่าพลังเซนเป็นค่าพลังปีศาจแทนและจะไม่ลดลงตามเวลาเหมือนค่าพลังเซนนะครับผม แต่เวลาใช้สกิลสองและก็สกิลสามนะครับจะทำการลดค่าพลังปีศาจแทนนะครับผม mechanic ตรงนี้ทำงานคล้ายๆ mana เลยนะครับ ถ้าเราไม่มีค่าพลังปีศาจนะครับผมเราก็จะไม่สามารถใช้สกิลได้นะครับมาต่อกันที่สกิลหนึ่งกันก่อนเลยนะครับสกิลที่หนึ่งนะครับผมสมาธิเมื่อเรากดใช้แล้วนะครับผมจะทำการฟื้นฟูค่าพลังปีศาจอย่างต่อเนื่องแล้วก็ถ้าหากเราใช้สกิลอื่นระหว่างชาร์จนะครับผมจะทำการหยุดชาร์จทันทีและก็สร้างความเสียหายรอบตัวทันทีเลยนะครับเมื่อเราใช้สกิลเสร็จแล้วนะครับผมตนเองนะครับจะได้รับความเร็วเคลื่อนที่เพิ่มขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ ความเร็วเคลื่อนที่ตรงนี้นะครับมีระยะเวลาอยู่ที่ สาม วินาทีนะครับผม สกิลที่ สอง มหาปรัชญา ถ้าเราอยู่ในร่างมืดนะครับผมความเสียหายของสกิลจะเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็จะลดเวลา cooldown ของสกิลนี้ลงประมาณครึ่งนึงเลยนะครับผมก็คือมัน cooldown เร็วมากกว่าร่างสว่างอีกนะครับ สกิลที่สามนะครับผมอนันต์ทำการพุ่งไปยังทิศทางที่กำหนดเหมือนเดิมนะครับผมแต่ในส่วนของร่างมืดนะครับจะเพิ่มความเสียหายของสกิลและจะลดระยะเวลา cooldown ลงแบบจำนวนมากเลยนะครับผมเร็วกว่าร่างสว่างมากๆเลยนะครับแต่จะไม่งัดศัตรูกลับมาข้างหลังเหมือนร่างสว่างแต่จะเป็นการยกศัตรูลอยขึ้นแทนนะครับ โอเคมาถึง Ultimate Skill ของร่างมืดกันแล้วนะครับผมเมื่อเรากดใช้แล้วนะครับผมจะทำการกระโดดไปยังพื้นที่ที่กำหนดนะครับสร้างความเสียหายกายภาพแล้วก็ถ้าหากเราใช้สกิลนี้สังหารศัตรูได้นะครับผมจะทำการฟื้นค่าพลังปีศาจทั้งหมดให้กับตัวเองแล้วก็ refresh cooldown ของ Ultimate Skill ทันทีเลยนะครับ โอเคครับก็จบไปแล้วนะครับในส่วนของสกิลของ aobozu หวังว่าจะไม่งงกันนะครับมันค่อนข้างที่จะหลากหลายนิดนึงนะแล้วก็ขอย้ำอีกรอบนะครับหลังจากที่เราอัปเกรดแต่ละร่างแล้วนะครับผมเราไม่สามารถเปลี่ยนได้นะครับแล้วก็สกิลแต่ละสกิลจะทำการอัปเกรดเอฟเฟกต์เพิ่มเติมนะครับแต่การทำงานจะทำงานคล้ายๆเดิมหมดเลยนะครับผมโอเคมาต่อกันที่หน้าที่ของตัวละครเลยนะครับหน้าที่ของตัวละครนะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่อยู่ในอยู่ในตำแหน่งซามูไรนะครับผมก็ถ้าจะทำการล้วงตัวสำคัญเนี่ยก็ทำได้นะครับผมตัวมันค่อนข้างที่จะถึกแล้วก็มี damage พอประมาณนะครับผมเป็นอีกตัวนะครับที่คุกวงในได้ดีมากๆเลยนะครับผมทั้งความเสียหายของสกิลแล้วก็เอฟเฟกต์ฟื้นฟู เอช พี ให้กับตัวเองในใจเอฟเฟกต์ลดความเสียหายตอนชาร์จสกิลอีกเป็นอีกหนึ่งตัวที่คุกวงในแล้วก็เน้นนัวมากๆเลยนะครับ combo ของตัวนี้นะครับผมผมจะใช้ combo เนี้ยทั้งสองร่างเลยนะครับถ้าที่ผมได้ไปลองเล่นมาเนี่ยผมทำเป็นแค่นี้นะครับ <laughs> ถ้า main ของ aobozu มาดูก็แนะนำเพิ่มเติมได้นะครับมาเริ่มแบบฉบับของผมก่อนเลยนะเริ่มจากทำการใช้สกิลหนึ่งนะครับผมทำการชาร์จแล้วก็รอหลอดให้เต็มนะครับผมแล้วก็เราจะใช้ในส่วนของสกิลสามเปิดก่อนหรือจะเป็นในส่วนของ ulti เปิดก่อนก็ได้แต่ถ้าเป็นในส่วนของร่างมืดเวลาเราใช้ ulti ผมอยากจะให้ใช้ในจังหวะที่ฆ่าได้ซะมากกว่าเพราะ ulti มันจะ refresh เนาะแต่ถ้ามันจำเป็นจริงๆก็ใช้ ulti เปิดได้นะครับทำการชาร์จสกิลหนึ่งให้เต็มนะครับผมแล้วก็โดด ulti ไปสกิลสาม หนึ่งทีแล้วก็กระแทกแล้วก็ฟาดไปเรื่อยนะครับผมหรือจะเป็นในส่วนของสกิลสามเปิดก่อนก็ได้ชาร์จสกิลหนึ่งเหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็สกิลสามเข้าไป ulti ก็เอาใช้สังหารศัตรูที่เลือดน้อยนะครับผมแล้วก็ทำการสกิลสองฟาดไปเรื่อยเลยครับเวลา stack ไอ้พระธรรมระเบิดเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแรงมากๆเลยนะครับผมแล้วก็ trick ของตัวละครนะครับก็อย่างที่บอกไปนะครับเวลาเราจะใช้สกิลแต่ละอย่างนะครับผมก็อยากจะให้ชาร์จสกิลหนึ่งให้เต็มก่อนนะครับแล้วก็ใช้ค่อยใช้สกิลไปนะ เพราะระหว่างที่เราชาร์จอยู่แล้วก็ลดความเสียหายเพิ่มขึ้นด้วยก็อาจจะช่วยลดทอน damage ได้ประมาณนึงนะครับผม มาถึงในส่วนของตัวที่ตัวนี้แพ้ทางนะครับผมตัวนี้เป็นในส่วนของเลน top นะครับเวลาเราไปยืนแล้วก็เจอตัวกดเลนโหดๆเนี่ยตัวนี้ไม่ค่อยชอบตัวที่แบบกดเลนโหดๆนะครับผมเพราะมันจะทำให้เราเข้าไปหา creep ไม่ได้นะครับตัวมันค่อนข้างที่จะพึ่งของแล้วก็พึ่งเลเวล มากๆเลยนะครับผมแต่ถ้าเป็นในส่วนของ late game นะครับถ้าเราหนีฟาร์มและตังเท่ากันเนี่ยก็อาจจะสู้ได้ในส่วนของบางตัวนะครับไอเทมที่เราจะออกนะครับผมเป็นในส่วนของไอเทมกึ่ง tank กึ่ง damage นะครับก็อยู่ที่สถานการณ์ของรูปเกมแต่ละเกมด้วยนะครับผมเวลาเราเจอตัวที่แบบฟื้นฟูเก่งๆเนี่ยก็ออกตัดเลือดมาช่วยเพื่อนหน่อยก็ได้นะครับผมแต่ในส่วนของไอเทมก็จะเป็นการค่าไอเทมไปนะครับผมก็แนะนำให้พิจารณาเป็นหน้าเกมจะดีกว่านะครับผมแต่ถ้าจะออกก็มีประมาณนี้เลยนะเอาไปอ้างอิงได้นะครับผมเพราะมันเป็นในส่วนของไอเทมของ top serv ยังไงล่ะ <laughs> โอเคครับก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับตัวของ aobozu ช่วงต่อไปนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปสู่ในช่วงของ gameplay ของ aobozu กันเลยนะครับแต่ผมจะเล่นให้ครบทั้งสองร่างเลยนะถ้าใครอยากดูร่างไหนก็ skip ไปดูร่างนั้นๆได้นะครับผมโอเคไปเริ่มกันเลย เนื่องจากอาทิตย์ที่แล้วสายไมค์ผมพังนะครับผมผมเลยไม่ได้อัดเสียงพร้อมกับเล่นไปด้วยเนาะดังนั้น gameplay ในเกมนี้นะครับผมเลยจะอัดเสียงพากย์แยกละกันนะหวังว่าจะเข้าใจนะโอเคและเกมนี้นะครับเราจะมาเริ่มกันที่ร่างมืดกันก่อนเลยนะฮะบอกเลยว่าอีกฝ่ายเตรียมพบกับความบรรลัยได้เลยนะจังหวะนี้ผมเห็นซาโซริเขาเลือดน้อยนะแล้วก็สังเกตจากพลังที่ creep ก็ตีไปนะก็คิดว่าอาจจะ warp อยู่แถวๆนี้นะโดย sense ของผมเนี่ยผมบอกได้เลยว่าไม่พลาดนี่ไงอยู่ตรงนี้นี่เองเขาแอบอยู่ใน skill ของเขาอยู่นะครับผมก็กดทีๆไปเลยนะ เขาโดดหนีไปครับผมก็ตามไปนะจังหวะนี้ แล้วก็ฟาดไปหนึ่งทีเรียบร้อยฮะ จังหวะนี้ผมเห็น อาร์ โอ เขาเลือดน้อยเหมือนกันนะครับผมเลยจะไปกวนเขาไม่ให้เขา warp กลับนะครับ แล้วก็จะเป็นการปิดประตูตีแมวนะครับผม บอกเลยว่าจังหวะนี้หนียังไงก็หนีไม่รอดนะครับผมคำนวณไว้หมดแล้ว จังหวะนี้ใครเห็นก็ว่าตายนะครับผมแต่เผอิญว่าโมโมเข้ามาทันนะครับแล้วก็กาง ulti ไปเนาะ อาร์ โอ ฝั่งเขาก็เลยเกิดมาอีกรอบนะครับพร้อมกับการ heal ของโมโมแล้วก็อีก สาม สี่ ห้า ตัวนี่มาจากไหนแล้วผมก็สู่ขิตเป็นที่เรียบร้อยนะครับ จังหวะนี้ไทชะเขาจะกัน creep บนนะครับผมแต่เขาไม่รู้นะครับว่าผมอยู่ในพุ่มผมเลยทำการสะกิดหลังเขาไปหนึ่งทีจังหวะนี้โอฝั่งเขาก็มาผมเลยโดดทุบไปหนึ่งทีนะครับไทชะเขาเลยสู่ขิตไปที่เรียบร้อยจังหวะนี้ก็เป็นการ fight หนึ่งหนึ่งของ อาร์ โอ ทั้งสองตัวนะครับแล้วก็สังเกตนะครับว่าเลือดของผมค่อนข้างที่จะต่ำกว่าเขาอย่างมากแน่นอนครับเป็นฝ่ายผมนะครับที่ร่วงไปที่เรียบร้อย จังหวะนี้นะครับผมได้ทำการปิดซากุระเขานะครับผมเพราะซากุระเขากลับไม่ทันนะแล้วผมก็ฟาดเก็บซากุระไปที่เรียบร้อยนะครับแต่ก็เป็นในส่วนของ mage เรานะครับเก็บไปแทนนะครับผมแล้วก็ซากุระเขากาง ulti ไม่ทันนะครับซากุระเขาแฟดออกนะครับผมผมเลยเข้ามาเก็บทางด้านของซากุระนะครับแต่ก็เป็นทาง mage ของเรานะครับเป็นผู้ได้ไปนะครับ จังหวะนี้ผมเลยเข้าไปทำการล้วงไทชะนะครับผมพร้อมกับทำการลด damage ของ อาร์ โอ ไปนะครับแต่ก็โดน อาร์ โอ ฝั่งเขาหวดกลับมาตายนะครับผม จังหวะนี้ซาโซริของฝั่งเขาบุกป่าเรานะครับทางด้านของลูเคียตกยันตรายแล้วก็ตายไปที่เรียบร้อยแล้วครับและในส่วนของการเก็บงานก็เป็นของเรานะครับ จังหวะนี้เป็นการ fight นัวระดับหนึ่งเลยนะครับเอาฝั่งเขาเปิดมาก่อนนะครับผมแล้วเราก็ทำการภารกิจเล่นกับฝั่งเขานิดนึงนะครับผมแต่เหมือนฝั่งเขาจะมาเยอะกว่านะครับ แล้วก็โดยรวมแล้วเหมือนฝั่งเราจะ fight แพ้นะครับผมแล้วก็ค่อยๆเริ่มตายไปทีละตัวแล้วนะครับจังหวะนี้นะครับผมคิดว่าสถานการณ์ไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่ผมเลยทำการ damage สกิดสกิดนิดหน่อยแล้วก็ถอยออกมานะครับเพราะเรา fight แพ้เรียบร้อยแล้วครับ เป็นไปตามคาดนะครับจังหวะนี้เขาเอาโอโรจิอยู่นะครับผมผมเลยจะทำการเข้าไปแลกเพื่อที่เอาโอโรจินะครับแต่ก็แยกไม่ได้นะครับผมแต่ก็ทำการปิดฝั่งเขาได้มาสองตัวนะครับผมจังหวะนี้เอาฝั่งเขาทำการหนีสุดขีดแต่เราก็บอกเสมอว่าแกจะหนีไปไหนเลยทำการแฟดเข้าไปหานะครับผมเพื่อเข้าไปทุบทั้งสองตัวครับจังหวะนี้เหมือนผมจะตายแต่ทำไมมันไม่ตายสักทีไทชาบอกเลือดไม่ลดเลยนะแล้วก็เก็บไทชาไปที่เรียบร้อยนะครับผมเป็นทางด้านของ triple kill ของ aobozu ของเรานะครับ จังหวะนี้ถ้าสังเกตจาก minimap นะครับผม creep ล่างเยอะมากๆเลยนะครับผมเลยทำการเดินลัดสนามมาเพื่อที่เคลียร์ creep ฝั่งตรงนี้นะครับผมเพื่อที่จะสกิดเลือดป้อมใหญ่ให้ได้สักนิดนึงก็ยังดีนะครับผมเพราะดูจากเวลาเกิดฝั่งเขาแล้วเนี่ยรู้สึกว่าจะใกล้ๆเกิดกันแล้วนะครับ จังหวะนี้ผมเห็น aobozu เข้ามาแอบอยู่ในพุ่มนี้นะครับผมเลยทำการสกิดเข้าไปหนึ่งทีนะครับผมแต่เหมือนจังหวะนี้ฝั่งเขาเหมือนจะมาเยอะมากๆเลยนะครับ แต่เหมือนจังหวะนี้ครับผมเห็นฝั่งเขาเลือดน้อยมากๆผมเลยตัดสินใจเข้าไปทุบกลางวงเก็บได้ไปสองตัวนะครับผมจังหวะนี้ก็เป็นตัวเรานะครับที่อยู่ในวงในเช่นเคยนะครับผมจังหวะนี้ผมจะทำการทุบดักไทชะนะครับผมแต่ก็โดนทางด้านของไทชะชามไปก่อนนะครับเลยไม่สามารถทุบ ulti ไปได้นะครับแล้วก็ไทชะเขาก็หนีรอดเช่นเคยนะครับผม แต่ไทชะของเขาเหลือการบ้านตัวเดียวนะครับแน่นอนว่ามันกันไม่ได้อยู่แล้วก็จบไปเรียบร้อยครับสำหรับเกมในส่วนของร่างมืดนะครับผม มาต่อกันที่ร่างสว่างกันเลยนะครับผมเกมนี้เราก็ชนเลนกับคุโรมุโจนะครับบอกเลยว่าต้นเกมนี้โดนกดยับยับเลยนะ มี fight เกิดตรงโซเกมบีนะครับผมป่าของเราบอกเลยว่ากำลังหนีอย่างหมาและเราเข้าไปล้วงทางด้านของป่าฝั่งเขาแล้วก็เก็บมาได้นะครับผม จังหวะนี้ครับเป็นการลุมสองต่อหนึ่งบอกเลยว่าจังหวะนี้หนีก็ไม่รอดนะครับผมแต่ก็เรียบร้อยนะครับเกมพลิกนะฮะ จังหวะนี้นะครับผมก็มี fight เกิดขึ้นที่เลนกลางนะครับแล้วก็เก็บมาได้หนึ่งตัวนะครับสำหรับทีมเราแล้วเราทำการสไลด์งัดมาให้เพื่อนนะครับผมแล้วก็เก็บไปได้นะครับแต่ความจริงก็ไม่ต้องสไลด์ก็ได้นะจังหวะนี้พ่อมานะครับ ulti เก็บฝั่งเราไปได้หนึ่งตัวนะครับแล้วก็บอกเลยว่าวงแตกแน่นอนฮะจังหวะนี้ผมที่เล็งไทชะฝั่งเขาอยู่นะครับผมเลยทำการสไลด์ไปงัดกลับมาต่อได้ ulti หนึ่งทีทำให้ตัวของไทชะนั้น อาร์ ไอ พี โลงไปที่เรียบร้อยนะครับ จังหวะนี้จินของเราทำการซอยถี่ยับยับนะครับผมทำให้เก็บทางด้านของป่าฝั่งเขาเรียบร้อยครับแต่ fight นั้นยังไม่จบนะครับผมมีต่อนะฮะแต่เหมือนสถานการณ์ไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่เราเลยทำการถอยออกมาก่อนนะครับผมจังหวะนี้ผมได้เห็นฝั่งเขามาซุ่มอยู่ที่พุ่มนะครับผมเลยทำการเข้าไปล้วงนะครับแต่จังหวะนี้ mage ของเรานะครับทำการ swap เราออกมาทำเพื่ออะไรก็ไม่รู้นะฮะ แต่ก็ไม่ได้เสียหายเท่าไหร่นะครับเราก็เก็บทางด้านของไทชะฝั่งเขานะครับผมแต่เหมือนไทชะของเขาทำการซิกแซกหลบไปเรียบร้อยครับ แล้วเราฟาดอะไรครับสลันสลันทำอะไรสลัน ไม่รอดนะครับผมแล้วก็ล่วงไปเรียบร้อยนะฮะ จังหวะนี้ครับผมไทชะฝั่งเขาทำการใส่ skill อย่างมั่นใจนะครับแต่ลืมไปหรือเปล่าว่าฝั่งเรามีอยู่สองตัวนะครับและก็ทำการเก็บไทชะไปเรียบร้อยนะครับผมในทางด้านของอาโอริฝั่งเรา จังหวะนี้ป่าฝั่งเขามาสะกิดเรานะครับแต่เขาไม่รู้เลยครับว่าเรามีเยอะนะครับแล้วก็รวบไปเรียบร้อยครับสำหรับป่าฝั่งเขาจอนี้เขามาถึงสามตัวครับแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันครับแค้นอะไรมาแล้วเราก็ล่วงไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ แล้วก็ได้มี fight เกิดขึ้นอย่างตะย่อมตะย่อมนะครับผมแล้วก็เก็บทางด้านของ carry ฝั่งเขาไปได้นะครับ แล้วก็ทางด้านของบารากิของเรานะครับควัก creep ไปหนึ่งทีนะครับผมโอ้โห creep ตายเลยนะฮะจังหวะนี้แล้วก็ฝั่งเรานะครับได้ทางด้านของตัวโอโรจิมาเรียบร้อยเลยนะครับผมบอกเลยว่าเกมนี้ได้เปรียบมากๆเลยฮะเกิดการ fight ใหญ่ขึ้นนะครับเราได้ทำการ ulti ช่วยเพื่อนไปหนึ่งทีแต่ไม่โดนใครเลยนะครับผมแล้วก็ทำการสู้กับคุโรมโจฝั่งกันนะครับฝั่งเขาได้แฟดหนีนะครับผมแต่เราก็แฟดตามเคกบาไปหนึ่งทีนะครับผมเก็บไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราได้ไปทำการงัดไทฉาฝั่งเขากลับมาให้จินฝั่งเราซอยถี่ซอยแบบซอยยับๆนะผมแล้วก็สู่ขิดไปเรียบร้อยครับสำหรับไทฉาคุเทน และก็เป็นชัยชนะของฝั่งเรานะครับผมก็จะมีประมาณนี้นะสำหรับ gameplay ของ aobozu เดี๋ยวจะมีคอมเมนต์สรุปให้นะครับผมสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับขอบคุณทุกคนมากๆครับที่รับชมมาถึงตรงนี้นะก็มีแค่นี้นะครับบ๊ายบายฮะ